สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอร์จะมาทำการยึดช่องอนันต์เป็ดกันค่ะ โดยที่วันนี้แอร์จะทำการแกล้งพี่เป็ด เพราะว่าพี่เป็ดทำแอร์แสบไว้ทุกคลิปเลยค่ะ ก็เรามาดูกันว่าวันนี้แอร์จะทำการแกล้งสำเร็จหรือไม่ แอร์จะไม่ยอมอีกต่อไป ทุกคนเป็นกำลังใจช่วยแอร์ด้วยนะคะ ไปดูกันเลย แต่ว่าวันนี้แอร์ทำคนเดียวไม่ได้นะคะ ทุกคน แอร์ต้องการผู้ช่วยค่ะ และผู้ช่วยของแอร์ก็คือพี่บีมกับพี่เต้ยนั่นเอง
ปึ้ง <laughs> ยังไงวันนี้คืออะไรน้องเอ
วันนี้จะมาแก้แค้นพี่เป็ด เพราะว่าพี่เป็ดทำแอร์ทุกคลิปเลย
เขาทำอะไรเอบ้างนะ
โอ้โห เยอะมากทั้งคลิปแบบห้ามโกรธแล้วก็คลิปห้ามตกใจเยอะมาก
<laughs> ต้องบอกก่อนตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าพี่เป็ดไม่รู้และเต้ยกับบีมก็แบบลองมาขอความช่วยเหลือ
น้องน้องมาขอไงก็ต้องช่วยน้องห้ามอะไรเลยนะห้ามกดกันนะ
อย่าโกรธนะพี่เป็ดคือวันเนี้ยตอนเนี้ยพี่เป็ดแกนอนอยู่ข้างบนเราเลยจะมาวางแผนจะทำอะไรกันดีบีมว่าควรทำอะไร
พี่เป็ดไม่ชอบให้แอร์ทำอะไรบ้าง
พี่เป็ดไม่ชอบแอร์แต่งตัวโป๊
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลย
สักนิดเดียวก็
อืม
ไม่ได้ห่วงอะคือห่วงอะแปลว่าห่วงก็คือทุกอย่างเลยอะ
ไม่ได้
แล้วแอร์เคยแต่งตัวโป๊ให้แกเห็นไหม
ไม่ปกติแอร์ไม่ค่อยแต่งโป๊
หืมเขาล็อกไหมล่ะ
เอาแล้วถ้าสมมติว่าอยู่กับเพื่อนนะแต่งไหม
ไม่ค่อยอะส่วนใหญ่ก็แบบเสื้อปาดไหล่อะไรอย่างงี้
ถ้างั้นง่ายๆเลยวันเนี้ยใส่ชุดว่ายน้ำเคยใส่ไหม
แต่ว่าเอาแบบเบาๆน่ารักน่ารัก
เพราะแค่แบบแอร์ใส่ชุดว่ายน้ำพี่เป็ดคงไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวต้องตีแน่ๆ
แต่เหมือนเช่นเคยเราจะมาแบบใส่ชุดว่ายน้ำเฉยๆไม่ได้มันต้องมี story ไงมีสินค้าอะไรบ้างไหมสามารถเอามา adapt ใช้กับชุดว่ายน้ำบีม
ล้างรถ
ล้างรถ
พี่จี้ล้างรถ
ที่ล้างรถ
แต่เนี่ยสมมุติถ้าเกิดแกสงสัยแล้วว่าเฮ้ยได้รับงานจากไหน ไอจี
ไอจี
ได้ไหมไอจีสถานการณ์คือแอร์จะใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็มาล้างรถเพราะว่ามีผลิตภัณฑ์หนึ่งเขาจ้างมาให้ให้แบบแต่งชุดว่ายน้ำล้างรถนู่นนี่นั่นถ้าเกิดแกถามว่าใครจ้างใครจ้างบอกมาจาก
ไอจีไอ
ไอ จี
พี่เตยคิดนะพี่เป็ด
อีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเหรอเราต้องดักทางเพราะเป็ดแกฉลาดแต่ว่าน้องแอร์ต้องยอมแบบถ่ายแบบเซ็กซี่อย่างนี้ได้ไหมอ่ะซ้อมซ้อมก่อน
อ่าอ่าได้
แล้วแกจะตื่นตอนไหนวะ
คนคิดดูจะบ่ายสองแล้วยังไม่ตื่นเลยค่ะอ่ะ
จะบ่ายสองแล้ว
อ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูว่าแบบเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างซึ่งตอนนี้เราได้เตรียมกันไว้หมดทุกอย่างแล้วทั้งแบบที่ล้างรถทั้งโฟมทั้งทุกอย่างมันเตรียมไว้แล้วนี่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 มีบางบอมด้วยนะ
เออ เฮ้ย
เอ้
จ๊ะ
เลิศ
ย
ก็คือพร้อมทุกอย่างพร้อมในการแก้แค้นให้น้องเรียบร้อย
อืม
สรุปว่าวันนี้นะพี่เป็ดพี่เต้ยเป็นคนวางแผนพี่บีมเป็นคนจัดอุปกรณ์แอร์ไม่
เหรอ
จริงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแบบอุปกรณ์ของเราวันนี้มีอะไรบ้าง
เกี่ยว
เออไป
เออไป
ยังไงบีม
อ่ะโอเคและนี่ก็คืออุปกรณ์ของเราในวันนี้แต่ว่าไม่ใช่แค่นี้นะยังมีรถนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำแล้วก็จะเป็นแบบอะไรตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาแบบไว้โยนเล่นหรืออะไรใดๆ
พี่พี่เขาดูเตรียมพร้อมกันมาดีมากเลยอะ
ง่ายๆคือเดี๋ยวซีนแรกๆเราจะแบบไปถ่ายรูปแบบล้างรถก่อนแล้วพอที่เป็ดลงมาแล้วแกมีการหึงอ่ะเราค่อยมูฟมาตรงนี้แบบลงอ่างสวยๆ
อืมอืม
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องให้น้องแอร์ไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนเดี๋ยวมาดูว่าเฮ้ยเปลี่ยนออกมาแล้วจะสวยขนาดไหนแล้วพี่เป็ดแกต้องหึงแน่ไปดูกันเลย ยังไงทุกคนตอนนี้เราพร้อมแล้วไม่รอช้าไปเจอน้องแอร์ในวันนี้กันเลย ตอนแรกนี่คือจะบอกว่าบีมเลือกชุดว่ายน้ำมาหลายแบบมาก
อันนี้คือซอฟสุดแล้วที่บีมจะหามาได้เพราะปกติคือแบบแหวกนู่นนี่นั่น
ต่อไปภารกิจของเราคือเดี๋ยวทำให้รถแบบเป็นฟองเยอะๆแล้วแอร์ก็แบบมาลูบมาไหลมาล้างเนี่ยจนพี่เป็ดตื่นมา
เออ ต้องมีฟองตามตัว
เออเออเออต้องไปฟ้อง
พี่เป็ดต้องถึงแล้วแหละจังหวะนี้
อ่ะทุกคนดูนี่เราสร้างฟองน้ำสวยงามแล้วที่เนี้ยเราต้องมาซ้อมก่อนเพื่อความเนียนและความปังเพราะฉะนั้นอ่ะน้องแอนน้องโป๊ดูก่อนเออเออ
ไม่เห็นภาพอะแอร์
ขอ mentor หน่อยค่ะขอ mentor
mentor เต้ยแล้วหนึ่งน้องแอนต้องแบบอย่างเงี้ยปึ้งลูดไปลูดไปเลื่อยไปแอนทำงานแบบพี่นี้ยกขาขึ้น
เลื้อยเข้าไป
เลื้อยขาลงเลื้อยขาลงปุ๊บแล้วโน้มตัวมา
เด็ก เอาใหม่ค่ะเมื่อกี้ซ้อม
สามสองหนึ่งยกขาขึ้นจิกกล้องระหว่างนั้นจิกเลื้อยแล้วก็มองหากล้องลูบยั่วคนเออเดินเดินไปข้างหน้าสามสองหนึ่งปึ้งอย่างนี้น้องแอร์สามสองหนึ่งปึ้งปึ้งปึ้งเออปึ้งอย่างนี้เลย เอาใหม่เริ่มสามสองหนึ่งไปอ่ะรูปยกขาขึ้นเลื้อยลงไปก้มหน้าลงเออเดินไปเดินสวยๆจิกกล้องโพสตึ้งเออ
จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนี้นะมันคือการแสดง
เราแกล้งกันมาเกือบชั่วโมงแล้วอะยังไม่ตื่นเลย
แอนเหนื่อยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวขอไปตามก่อนทุกคนเราต้องไปตามพี่เป็ดแล้ว เบ๊เธอตามพี่เป็ดหน่อย
บอกว่า
บอกว่าให้มาดูแอร์หน่อยแอร์แย่แล้ว
แอร์แย่แล้วทำอะไรกันนะเชี่ยถามจริงชิบหายแล้วพี่เป็ดเชี่ย นี่ตื่นเร็ว ตื่นก่อน เร็วชิบหายแล้วแอร์ทำอะไรลงพี่ไม่รู้
วันนี้
จริง
วันนี้ไม่มีถ่ายไม่ใช่เหรอวะ
รู้ได้ไง
โอ้วันนี้วันพฤหัส อะไรอ่ะ
ผมไม่รู้
ไม่รู้
แล้วแอร์ทำอะไรกับรถพี่อยู่ไม่รู้เราเนี่ย
ไม่รู้หรอ
เลิศนั่นแหละจิกกล้อง
ไปเร็วลุกออกมาไป
แต่เราว่าหัวใจบนรถหน่อยดิ
หัวใจค่ะ
สวยมากแอร์สวยมาก
เออยังกินโควิดวะ
โอ้โหเออรถพี่ล้อหลุดเปล่าก็ไม่รู้น่ะ
สองเลิศมากเออนั่นแหละยั่วยั่วบดบดเออ
เป็นไงคะ
เออ เฮ้ยเธอ
อย่าพึ่ง
อะไรอ่ะ
งานอยู่
อะไรอ่ะ
เนี่ยมีสินค้าติดต่อน้องมาในไอจีไง
แต่งหน้าเหมือนแม่เขาเลยเธอหน้าหนามากเลยอ่ะโอ้เธอ
เธอเขาถ่ายอยู่
โอ้เกิน
มันไม่โป๊หรอก
เธอเธอมันโป๊ไปแล้วเธอนี่อะไรน้ำยางเขาถึงมาล้างใส่ตัวมันไม่ได้
ใช่มันคือมันคือฟองบาสบอม
มันมีสองที่ไงเขาให้ถ่ายแบบล้างรถแล้วก็ไปอ่างน้ำอีกพี่เป็ดต้องออกมาก่อนเพราะว่าต้องถ่ายไงมันต้องถ่ายเพราะน้องรับงานแล้ว
รับมาโดนโกงวะเนี่ยเล็บก็โดนโกงแล้วไม่บอกเขาว่ารับอะไรมาเดี๋ยวโดนโกงอีก
บอกพี่เต้ยกับพี่บีมไง
เธอโป๊ไปเธอ
อันนี้คือซอสสุดแล้ว
ตอบทุโลเหรอเสมอนี่เนี่ยเดินไปมันจะนึกจะขึ้นทำไมเธอ
เธออย่าพึ่งนะมันจะได้รีบถ่ายให้เสร็จไง
มาเอาซีนนี้ก่อนซีนที่เราซ้อมกันเมื่อกี้
ไอ้อาร์ตมึงยืนมองเลยอาร์ตมึงยืนดูเลยมึงเข้าไปเลยมึงเข้าไป
พี่อาร์ตช่วยดูมุมกล้อง
มาช่วยบีบไงแบบโอ้โยตี้ล้างรถอะเขาต้องทำยังไงบ้าง
อะไรตี้อะไรใครโคโยตี้
เหมือนซ้อมเลยเมื่อกี้อ่ะถูถูถูขัดขัดถูถูขัดขัดอ่ะเลิศยกขา
เฮ้ยยกขาดิ
เฮ้ยเธอได้ปะเนี่ย สิมันไม่ได้
มันโดนขามาเยอะเลย
ไม่เป็นไรหรอก
ลงช่องไหนเนี่ย
ลูกค้าไอจีน้อง
มันเป็นในเนี่ยในรีวในไอจีอ่ะ
มามาใหม่เนี่ย
พังหมดเลยเมื่อกี้
เออพี่อย่าเข้ามานะต้องให้น้องถ่ายก่อนอ่ะถูใหม่ถูเลออ่ะมองกล้องมองกล้องอ่ะยกขาแอร์ยกขา
ต้องไม่ยกไม่ได้หรอ
เฮ้ยเธอเข้ามาอีกแล้ว
ไม่มันยกก็มันเห็นนี่มันเนี่ย
เห็นอะไรมันไม่เห็นนี่ไง
เปลี่ยนเข้ามานะห้าสี่สามสองอ่ะอ่ะเลิศจิกกล้องถูถูยกขาขึ้นมองยั่วๆไปช้าๆเลื้อยลงมาข้างหน้าเลิศ
เฮ้ยตูดออกเธอไม่ตูดออกเลย
เขาใส่กางเกงซั
ซับก็โป๊
โอ้อะไรเนี่ย
มันโป๊ไปเลย
ส่งงานวันไหนเนี่ย
วันพรุ่งนี้
เนี่ยต้องรีบถ่ายพี่เป็ดอย่าเข้ามาได้ไหม
เออพี่บีมอุตส่าห์ทำมานี่พี่เต้ยอุตส่าห์ช่วย
อ่ะเอาใหม่เนี่ยเห็นไหมต้องเริ่มใหม่อีกแล้วห้าสี่สามสองไปกล้องถูถูยกขาขึ้นอ่อยหน่อยจิกกล้องเออนั่นแหละแอร์เมื่อกี้ได้ยังพี่หนิม
ต้องมี insert ปะวะ
มี insert ใช่ไหม
เออ
เขาจ้างเท่าไหร่เนี่ย
เยอะอยู่
บอกเขาไม่เอาไหมเนี่ยเขาจ่ายเองบอกบอกไม่ได้แล้ว
เขาอยากเป็นสาวรถแห่
ตอนแรกเป็นไงอารมณ์เต้นให้ดูก่อน
ระวังโบนี่โบจริง
เฮ้ยเธอเธอจะหลอนดิ
อะไรสาวรถแห่ไงพี่เต้ยร้องเพลงดิ
เออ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 
ดาวบังโบนี่โก้จริงๆเฮ้เฮ้เฮ้ได้
ไม่ได้ทรงได้
เดี๋ยวก็อย่าเพิ่งเล่นขอ insert ก่อนยั่วเลยอุ๊ย อุ๊ยสวยมากอะแอร์เลิศ
ยังยังพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวอีกที
ยัง
ปีก่อน
โชคดีมากพี่มีอ่างน้ำไงเราเลยเอาอ่างน้ำที่มาใช้ด้วย
เฮ้ยไปไปเราไปถ่ายซีนไหม
ไปเตรียม
เออไป
ชีท้ายแล้วจบเลยป่ะ
ใช่ใช่
เอาไปที่ถ่ายจบไป
ไปไปถ่าย
พี่เป็ดอนุญาตแล้วทุกคน
ถ่ายจบก็รับมาแล้วอ่ะ
ยังไม่ต้องคิดเยอะหรอกพี่เป็ด
มันจะไม่กินเยอะได้ไงเต้ยน้องเขาแต่งตัวโป๊อ่ะ
มันคืองานแบบจุดเริ่มต้นของน้องเลยนะ
เขาไม่ได้ทำทุกวันปกติเขาก็ไม่ได้แต่งตัวแบบนี้
อ่ะน้องแอร์เดี๋ยวเนี่ยก็ช็อตสุดท้ายแล้วหนูต้องเล่นน้ำแล้วหนูต้องแบบมีความสุขสดชื่น fresh มากแบบฉันไปล้างรถมาแบบแล้วก็ต้องมีช็อตแบบยกขามาเกยเซ็กซี่หน่อย
โป๊ปะเนี่ย
ไม่
โอ้แล้วมันก็ชุดนี้ไง
เธอมันโป๊มันเห็นขาเด็กเห็นรอยท่อ
นี้
อะลองซ้อมก่อนหนึ่งโอ้ยวันนี้มีความสุขจังเลยเลิศยิ่งมีความสุขอะมองกล้องเชิญชวนให้คนแบบมาเล่นน้ำกับเราอุ้ยดีมากอย่างเงี้ยเป่าเลิศ
งานกูไม่บิวเท่านี้นะ
ยกขาขึ้นมาเกยสวยๆ
เฮ้ยโป๊ไปขามันโป๊เอาบังหน่อยเอาฟองบังหน่อย
เออนั่นแหละ
เอาผมออกทำไม เอาผมกลับมา
มันจะสวยไงพี่เป็ดพอเอาออก
มันโป๊เลย
มันไม่โป๊หรอก
ไม่ได้
มันไม่สวยเลย
มันต้องปัดออกอ่ะ
มันไม่ได้มึงแรกจังหวะนี่คือชาติแท้เหรออีนางงูพิษ
เลิศมากนั่นแหละเป่าเออจิบกล้อง close up สวยๆให้เห็นผิวด้วยเออนั่นแหละ
ดีมาก
เอออย่า
เอาผมมาด้านนี้ไม่ได้เหรอก็เนี่ยไว้ด้านเนี้ย
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ไม่ได้
ลูกค้าคือแกลูกค้ามาคุยกับกูนี่คุณสมพงษ์เหรอ
คุณสมชายต่างหาก
ขาขึ้นหน่อยแอร์ลูก
สวยสวยเออ
เอามาเหมือนแบบไม่ได้ใส่นี่ปะ
เออเออ
เฮ้ยแอร์ฉลาดมากมันดูเซ็กซี่
เฮ้ยเดี๋ยวคุณคุยคิดลึกไปเปล่าเขาจะต่อมาแล้วมันออกมาดูไม่ดีนะเต้ย
ไม่เรา save น้องไง
แล้วมึงมาถ่ายตรงนี้คนงานเขาก็ดูกันเนี่ยเขา
ไม่หรอกมันเป็นงาน
เออ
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 อะไรกัน
มึงออกมาทำไม
อะไรผมช่วย
เฮ้ยมึงออกมาทำไมกันมึงไม่ต้องออกมาตัดงานไม่มีอะไรไม่ต้องกล้องไม่ต้องไม่ต้องตัวเดียวพอคุมอยู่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 ตัดงานตัดงานเนี่ยกูไหวกูไหวไหวเข้าไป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 อ่ะต่อเลยต่อเลย
ต่อเลย
ขึ้นมาเอาของขึ้นมาก่อนเออ
สวย
เฮ้ยมึงจะแอบดูทำไมวะไอ้เบ๊ปิดม่านก่อนปิดม่านก่อน
โดนหลอกง่ายมากโดนหลอกง่ายแล้ว เอ้ยมาต่อเลยเดี๋ยวแอร์ขึ้นมานั่งข้างบน
นั่งข้างล่างไม่ได้
ได้ได้ได้แล้วขึ้นมาได้ใกล้เสร็จแล้วพี่เป็ดใกล้เสร็จแล้วเป็ดมันแอบมอง
เฮ้ย ดูนี่ด้วย
insert รูปขาไหม
insert อะไรเยอะแยะวะคลิปกูอะพี่บอก insert เยอะไปแล้วนะเขาตัดเหนื่อย
ดีมาก
เฮ้ยเป็ดเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดอ่ะเนี่ยเอาออกไป
ไหนก็มาคุมเองอะ
เอาแกอยากคุมเองอะแอร์แกลองคุมเองอะ
เธออยู่เฉยๆเธอ
อยู่เฉย
พี่เป็ด
เฮ้ยไปทำงานกูหักเงินเดือนอะเธอมันมันโป๊ไปเธอต้องแบบเอามานี่หน่อยฟองมันหายพี่ก็ต้องเติมฟองเลยว่ามีฟองป่ะฟองมันหายแล้วมันโป๊เต้ยมันหายไม่สวย
แม่ดูมันสวยขนาดนี้
มันไม่มีโป๊นะเธอ
สวยมากสวยมาก โดนอีกแล้วครับ
ตกใจนึกว่ามีโทรศัพท์
เธอเขาแกล้งเธอ
สรุปวันนี้คือคลิปช่องพี่โดยที่กูไม่รู้ไอ้สองนั้นรู้อ่ะ
รู้หมดเลย
ไม่รู้ไม่รู้
รู้ไหมแม่
เฮ้ยผมไม่รู้
นี่คืออะไรอ่ะ
ก็คือว่าพี่เต้ยคนคิดแผนพี่บีมคนจัดฉาก
จัดเพื่ออะไร
ก็น้องแอร์โดนพี่แกล้งมาเยอะไง
ใช่
น้องแอร์บอกว่าหนูอยากแกล้งคืนได้ไหมก็เลยต้องช่วยคิดอีกรอบ
สงสารน้องไง
เออ
แกล้งเยอะ
เต้นสองรอบแล้วนะ บีมารอบแรกแต่เต้นสองรอบแล้วนะ
พี่เบพี่อาร์ตด้วย
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมอยู่ข้างพี่
แล้วมึงมาแอบดูไอ้สัตว์
เล่นไหมตอนแรกอะชุดว่ายน้ำคือแบบไม่ใช่อย่างงี้นะจ๊ะมีโป๊กกว่านี้เลยนะจ๊ะ
แล้วสรุปไอ้นั่นของจริงปะเนี่ย
ของปลอม
เขาก็นึกว่าแบบเออคือวันนั้นน่ะที่เขาถ่ายเธอลง story แล้วลงแบบแอร์ล้างรถไงแล้วพี่ก็คิดว่าเฮ้ยมีลูกค้าดูแล้วชอบแอร์ล้างรถก็เลยจ้าง
คิดมาแล้วแม่คิดมาแล้วต้องมีความ make sense เพราะแกฉลาดไง
ใช่
ปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย
ยังไงแอลวันนี้สรุปเราแกล้งเขาสะใจไหม
สะใจอะไรรถก็ล้างให้สรุปใครแกล้งใครอ่ะโอเคค่ะทุกคนสุดท้ายก็โดนพี่เป็ดแกล้งอีกแล้วอ่ะถ้าใครมีไอเดียจะให้แอร์แกล้งพี่เป็ดนะคะอย่าลืมบอกแอร์ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวแอร์ต้องจัดการพี่เป็ดอีกแน่
ยังจะมีอีกเหรอ
มี มันจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายค่ะทุกคน
ไปใส่เสื้อไปใส่เสื้อเราฟองน้ำออกมาด้วยฟองน้ำอ่ะไป
ค่ะ
วิถือบูเนี่ยโอ้ไป
พักหมดมาพัง
เอ้ยแล้วใครเก็บของอ่ะ
กูไม่เก็บใครเก็บก็เก็บ
ตาบองโบนิโก้จริง
เออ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 
ไปมองที่มันแล้วเป็นอะไรเนี่ย
อะไรก็บองโบนิโก้เธอเมื่อกี้เธอทำหน้าอย่างเงี้ยเธอเฮ้ยจะตายเฮ้ย
รู้ว่าตอนเขากดหัวเธอเป็นไง ไป